นะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ย่านตลาดน้อยนะครับผมวันนี้นะครับไม่เคยมาก่อนเลยไม่เคยเลยไม่เคยไปเลยย่านนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับ
ไม่ใช่โชว์ดีซีซีดี
นี่ไม่ใช่โชว์ดีซีด้วยโอเคนะครับเจอกันครับ ร้านลับปะล่ะ ถนนจันทร์ซอยห้าสิบเจ็ดนะครับผมกับร้านเย็นตาโฟบ้านไม้ไม่เคยมาเลยในชีวิตนี้ถนนเส้นนี้
เคยมาครับแต่กินอย่างอื่นแต่ว่าไม่รู้ว่ามีร้านนี้อยู่หายากมาก ดูดิขนาดเปิดยังไม่รู้เลยว่าเปิด
สี่ กูไม่เคยมากินก๋วยเตี๋ยวทีไรเนี่ยสมมติมาถ่ายเมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่มีครั้งไหนที่กูกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเส้นกูไม่อืดไม่เข้าใจ ผมมาบอกหลายรอบมานะอันนี้ insert รูปเน็กรูปเน็กขึ้นข้างเลย บอกว่าเฮ้ย ไม่เนี่ยมันเซ็ตก่อนออกกองได้ถูกไหมพี่โกเราเซ็ตก่อนได้ไม่ใช่แบบมาถึงโลเสร็จปุ๊บแล้วมึงค่อยมาเซ็ต
ก็ไอ้นี่มันเหมือน
แล้วก็ต้องมารออาหารกูก็ชืดอ่าแล้วเนี่ยก็ ซูมก็ค้างพอรีบก็ค้างอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเสียงช่วงนี้จะแย่หน่อยเพราะคนทำ sound ยังทำ sound ไม่เสร็จนะอันนี้ก็เป็นไมค์หัวกล้องไปก่อนอันนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาอ่าโอเคมาเราอยู่ที่ร้านบ้านไม้เย็นตาโฟนะครับผมซอยจันทร์ห้าสิบเจ็ดนะครับผมเส้นถนนจันทร์นะครับผมก็เป็นย่านเจริญกรุงนะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่เคยมาแถวนี้มาก่อนสักเท่าไหร่
น่าจะคุณจะต้องเลยไปอีกหน่อยแบบไปทางบางรักน่าจะคุ้นน่าจะคุ้น
แทง พวกแทงพวกอะไรพวกนั้น
อ่าน่าจะคุ้นเรามากกว่าแต่จริงๆมีร้านอร่อยเยอะมากนะที่ที่อยู่ตามอ่าในข้อมูลที่เรา search อยู่ในเน็ตอ่ะ
มีขาหมูมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่โยบอกเมื่อกี้
อ่าใช่ใช่ใช่มีขาหมูหมูกระทะข้าวต้มปลาอะไรแถวเนี้ยจะมีร้านดังๆอยู่
อืมผมถามข้อมูลคร่าวๆเพราะว่าร้านเปิดมามาสิบปีแต่ก่อนเป็นร้านรุ่นคุณแม่เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก่อนแล้วนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาขายเย็นตาโฟเมื่อประมาณกับลูกชิ้นปลาเมื่อประมาณไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา
อ๋อเหรอเพิ่งเขาโยกข้ามลายไก่นะเตี๋ยวเนื้อมาเตี๋ยวเนื้อมาเตี๋ยวปลา
เออ อืมแต่คอนเซ็ปต์ก็คือเขาเป็นฮาลาล
นะ เอ้า
เป็นร้านเป็นร้านฮาลาลซึ่งแบบถูกตามกฎอิสลามหมดทุกอย่างเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวไก่นะครับผมแล้วก็มีลูกชิ้นปลาที่กินเคียงกัน
อืม
ทุกอย่างเขาใหญ่และเขาสดมากเลย
รสชาติไม่ต่างกับเกี๊ยวหมู
ทุกทีผมจะชอบแบบสายแบบเย็นตาโฟที่เราไปกินกัน
คุณชอบเย็นตาโฟลำปาง
มานั่นแหละประมาณนั้นอ่ะมันจะออกแบบหวานๆหน่อยแต่ร้านเนี้ยพอมันแบบรวมๆปุ๊บแล้วพอมันเป็นต้มยำไปพอมันคนๆเข้าๆกันปุ๊บแม่ง รสชาติมันพอดีอ่ะมันมันไม่ได้มีรสชาติอะไรโดดเกินไปอ่ะ
อืมเขากลมกล่อมครับแล้วรสชาติเขาชัดเจนแล้วเขาจัดจ้านเปรี้ยวหวานเผ็ด
อืม
เค็ม มาครบทุกอย่างแล้วผมชอบคือผมชอบกินลูกชิ้นปลามากเพราะภรรยาผมชื่อปลาด้วยผมก็แบบเป็นคนรักครอบครัว
อ๋อนี่กินในโฟยำเหรอ
เด้งมากเลย
ใช่พี่
อืมลูกชิ้นปลาเขาดีมาก เรามาลองนี่กันลองเกี๊ยวกันเกี๊ยวนี่ก็ขึ้นชื่อที่นี่นะครับเป็นเกี๊ยวไก่เบิ่มมากเลย แล้วก็เทียม มาแน่นๆน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มเป็นไงครับน้ำจิ้มแบบส้มๆ
เไม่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 คิดว่าเกี๊ยวไก่จะอร่อยขนาดนี้หรอ
เกี๊ยวไก่อร่อยมากผมจะบอกว่าตัวเกี๊ยวเนี่ย จะอธิบายว่า
แต่ว่าอะไรนะ
เนื้อเขามันแน่นมากแล้วแป้งเนี่ยบางแป้งบางไส้แน่นแต่ก็ไม่ได้ไส้แน่นจนแบบบางร้านชอบโชว์ว่าไส้เยอะจนไม่รู้สึกความเป็นแป้งเพราะกูกินเกี๊ยวกูอยากกินแป้งเหมือนกันนะแต่เนี่ยมันคือแบบแป้งบาง แล้วจีบแบบกำลังพอดีคำนะครับ และกระเทียมกระเทียมทอดที่มันอยู่ข้างบนนะ เขาเหมือนทอดใหม่ๆ มันสดมากแล้วที่เด็ดคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มโคตรอร่อย
นี่ครับเย็นตาโฟต้มยำเย็นตาโฟต้มยำหรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อร่อย
จะบอกว่าเขาหอมพริกเผาครับ และทุกอย่างผมรู้สึกว่าร้านนี้เขาทำรสชาติกำลังดีหมดทุกอย่าง
อืมใช่
นี่คือผมไม่ได้ปรุงเลยเลยนะเพราะผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าการมาชิมเนี่ยเราอยากให้แบบชิมชิมเนื้อแท้ของเขา แล้วรู้สึกว่าแค่ไม่ปรุงแค่ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วอะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ผมว่าไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ผมรู้สึกว่าจริงๆกูอะว่าถ้าทำการกินการปรุงผมก็กินก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงนะ อ่ะกูปกติกูก็ไม่ปรุงนะ
เหมือนกันพี่
เรารู้สึกว่าแบบบางคนบางคน อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะบางคนก็จะแบบจะแบบชอบใส่พริกอะไรเยอะๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือใส่น้ำส้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยน้ำตรงน้ำตาลปรุงผมรู้สึกว่าแบบ มันทำให้รสชาติอาหารเขามันหายไปอะ
กินมาทั้งสองอย่างนะผมอะสั่งเย็นตาโฟแห้ง แบบ ไม่ยำ
อืม
รสชาติที่ได้ก็คือเป็นรสติดหวานเลยเพราะฉะนั้นผมบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นเมนูที่น้องๆหนูๆเด็กๆชอบชอบแน่ๆเพราะมันแบบมาหวานเลยไม่มียำแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้ามันน่าจะอร่อยเราโดนนะน่าจะเป็นแบบ
อ่า
โฟยำว่ะน่าจะ
อืม
เขาไม่ทำรสเผ็ดจนเกินไปอ่ะ
อืม
คือมันมันเป็นเย็นตาโฟที่มีรสชาติจัดจ้านแต่ไม่เผ็ดเครื่องเคียงพวกเนี้ยก็อร่อยหมดเลยที่เซอร์ไพรส์ก็คือนี่แหละเพิ่งเคยกินเหมือนกันที่เขาว่าเป็นเกี๊ยวไก่เนี่ยเอาจริงเขา เหมือนที่เราปกติมันจะเป็นเกี๊ยวหมูอะไร
อืมใช่
เกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง
เหมือนนะรสชาติกินก็คือเหมือนกับเราถ้าไม่พูดก็คือก็กินเกี๊ยว
อืม
เกี๊ยวลวกที่เคยกินเลยอ่ะแต่ก็นั่นแหละที่เด่นก็น้ำจิ้มที่ทำให้รู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่อื่นก็น้ำจิ้มเนี่ยแหละจะเป็นรสชาติของเขา
อืม
ที่ว่าเออไม่ไม่ไม่เจอก็จะติดเผ็ดนิดๆน้ำจิ้มเขา อืมแล้วก็กระเด็นด้วย
อืม
อืม
ในฐานะเป็นแบบคนชอบกินลูกชิ้นปลา ทั้งแบบลูกชิ้นกลมลูกชิ้นที่แบบเป็นลูกชิ้นบุ๋มบุ๋มลูกชิ้นลักบี้หรือว่าเป็นลูกชิ้นปูลูกชิ้นกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับในในหนึ่งเย็นตาโฟ อร่อยหมดทุกอย่าง
ไอ้อันที่เป็นลูกชิ้นปูอร่อย ตอนแรกก็นั่งเอ๊ะมันส่งมันแบบเอากินไปไม่รู้เลยเหรอ
มันคือทรงยังไงวะ ไม่รู้
หรือต้มยำร้านเขาอร่อยว่ะ
ต้มยำเขาอร่อยต้มยำเขาอร่อย
ใช่อร่อยจริง
ต้มยำผมไม่น่าสั่งแบบเด็กน้อยเลยอ่ะ กลัวเผ็ดไง
อันนี้ก็อร่อยพี่แบบอร่อยเลยอ่ะไอเย็นตาโฟต้มยำอะ
อืม
เย็นตาโฟปกติเราไปกินใช่ป่ะมันจะเป็นร้านแบบพี่น้องชาวจีนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบเวเวเวอร่อยแบบนึงอะไรเงี้ยแต่อาหารของพี่พี่อิสลามอ่ะก็จะมีรสชาติของเขาอีกแบบนึงแต่อันเนี้ยมันไม่ได้แบบ เป็นรสชาติแบบอาหารอิสลามอ่ะเป็นอาหารไทยปกติอ่ะ
บางทีเราเราอาจจะแบบ คิดในอีกแง่หนึ่งกับอาหารที่เป็นอิสลามอาหารฮาลาลอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเอ้ยเหี้ยมันจะอร่อยปะวะอะไรเงี้ย
อืม อืมมันมันรสชาติเราจะไม่ชิน
อืมเออแต่อันนี้อร่อยเลยอ่ะอร่อยแบบ
ทุกอย่างอร่อยหมดครับมากินได้
อืมใช่
งั้นจบแค่ร้านนี้ร้านแรกนะครับเดี๋ยวจะมีร้านหนึ่งจะไป ร้านที่เก่าและโบราณกว่านี้หน่อย เป็นแนวขนมจีนไหหลำ ที่ย่านตลาดน้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะเดินเฉียดไปดูกุ้ยช่ายด้วย ไปครับ เจอกัน มา อยู่กับย่านเจริญนครต่อนะครับผมตอนนี้เราเดินทางจากถนนจันทร์มาสู่ ย่านเจริญนครซอยสิบเก้านะจ๊ะ กลับไปหนึ่งร้านอาหารแปลกที่ไม่เคยกินมาก่อน เหมือนกัน
เท่าที่มองด้วยตาตอนเนี้ยเรารู้สึกมันเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน่ะแต่
เส้น
ที่เส้นนั่นแหละที่คำว่าขนมจีนไหหลำเนี่ยเส้นหน้าตาเหมือนเกี๊ยมอีอะแต่จะยาวเส้นอุด้งเหมือนเส้นอุด้ง
อ่า อ่า
หน้าตาเหมือนเส้นอุด้ง
ซึ่งมีทั้งหมูทั้งเนื้อหลายอย่างมากเลยนะ ไป ลองไปดูกัน โอ้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะกินอะไรสวัสดีนะครับสวัสดีครับ นี่ครับ เล่าไปร้านเป็นไงเล่า
ดีครับร้านนี้ดีครับตัวหนังสือเยอะแยะเลย มีน้ำซุปกระดูกหมู มีแห้งน้ำแดงขลุกขลิกแล้วก็น้ำต้มยำ
ป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูดูดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับร้านขนมจีนไหหลำ เจริญนครสิบเก้าไป ตอนนี้เมนูตรงหน้านะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นก็จะมี มีเป็นเนื้อแห้ง เนื้อแห้งนะครับผมมี
เนี่ยคนไม่สวยเลย
หมูล้วน
เมื่อกี้
หมูล้วนน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเนื้อน้ำ
นี่ต้องมีกะปิเคยด้วย
ผมไม่รู้มันทานยังไงครับผม
เพราะว่าไม่นั้นไม่ใช่ไหหล
อ๋อครับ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 ไม่เคยทานครับยังไงก็บอกหน่อยครับผม ชิมก่อนนะ
ำ
เขาบอกว่าให้ กินกับนี่ครับ กะปิ นะผมใส่กะปิเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่พริก แล้วก็น้ำส้มไป ตัวเส้นก็จะเป็นแบบเส้นเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนเส้นอุด้งเลยอะ ทำไมมันถึงต้องปรุงใส่กะปิอะคุณพี่
เพราะว่าเกาะไหหลำเป็นเกาะ
อ๋อไหหลำเป็นเกาะ
ใช่แล้วมันอุดมสมบูรณ์ทางทะเลก็เลยเอากุ้งเคยมาทำเป็นอ่าเครื่องปรุง
อืมผมว่าขนมจีนอ่ะ มันไม่ได้แปลว่ามันเหมือนขนมจีนนะผมว่ามันมันเบียดไปทางเส้นอุด้งเยอะมากพอเขาปรุงมาปกติตอนแรกเนี่ย มันจะมีความเหมือนอารมณ์เหมือนหมี่จีนอะหมี่ผัดจีนจีนอะอารมณ์ตอนแรกของกูผมว่าเป็นนี้มันแห้ง
เออผมก็ไม่เคย
อ่าแต่พอเสร็จปุ๊บพอใส่กะปิขึ้นไปเนี่ยมันจะเพิ่มความเค็มความนัวกะปิมันทำหน้าที่อูมามิของมัน แล้วพอใส่พริกใส่อะไรไปนิดน้ำส้มมามันก็จะได้รสชาติที่เป็นแบบรสชาติอย่างที่เราชอบได้
นะผมว่ารสชาติมันก็คล้ายๆเส้นขนมจีนเหมือนกันนะ แต่เป็นแบบขนมจีนเวอร์ชันแบบเส้นใหญ่อะ
อืม คุณเป็นคนไหหลำหมอคุณกินกะปิเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ย
อยากรู้
มันจะเหมือน น้ำปกติกะปิปกติที่เราเคยกินหรอวะ
อ่ะลองชิมชิมเบียวๆนะ
ชิมก่อน อืมกลิ่นก็เหมือน
กินเพียวเลยเหรอ
ใส่ได้ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ยแต่มีความแบบ โคตรหอม
เบียว
แต่เค็ม
เนี่ยแบบแห้งก็น่ากินเลย
ใช่ผมรู้ว่าแบบแห้งอร่อย
เออ ไม่ที่พยายามใส่เยอะเนี่ยพยายามจะทำให้มันเป็นแห้งอยู่นะ
โอ้โห ทำยังไงวะเนี่ย
ไก่งไม่วายก่อนเหรอวะ
ไม่พอรู้สึกว่ายิ่งใส่ยิ่งอร่อยไง
เออใช่นะผมว่า
อ๋อ
ก็เลยแบบเมื่อกี้ไปลองแบบไหนแกล้งตัวเองสิใส่ให้เกินเกินหน่อย
อืม
ก็แบบถ้ามันอร่อยเออมันอร่อยอ่ะพอมันเป็นน้ำซุปแบบเหมือนกิน กินกะปิแต่มันเป็นน้ำซุปน้ำซุปที่เป็นโทนรสกะปิอ่ะเฮ้ยมันกินแล้วมันเจริญอาหารดีอ่ะ
อืม เออบอกว่า เริ่มแรกเนี่ยร้านเขาจะมีเขียนแปะประวัติไว้อยู่แล้วแหละว่าเขาเปิดตั้งแต่ปีแบบจะปีไหนปีไหนนู่นนั่นคือบรรพบุรุษของทางคุณพี่เขาเนี่ยก็เดินทางมาจากเกาะไหหลำประเทศจีนซึ่งแบบ original จริงๆเนี่ยเขาทำแต่เฉพาะเนื้อวัว เป็นเมนูแรกหลังจากทำเนื้อวัวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีเนื้อหมูเราก็เริ่ม adapt ตามยุคสมัยมาเรื่อยๆแต่ละแบบแต่ละแบบ ก็ตั้งตอนแรกก็ตั้งขายอยู่ที่ศาลเจ้าโรงงิ้วไหหลำในงานในในในงานวัดนะที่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 กรุงเทพแล้วก็เริ่มขายนะเปียตั้งปี ย้ายไปอยู่ที่เนี่ยเมื่อปีสองห้าสี่เก้า
เฮ้ยพี่รู้ข้อมูลขนาดนั้นเหรอ
แปะอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ไม่ตอนนี้ที่ที่แอบรู้สึกเลยคือตอนนี้ โอเคเส้นไหหลำเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมไม่โดด
อืม
แต่แยกกันนะน้ำซุปอร่อย
อืม
เนื้อหมูที่ผมกินเนี่ยหมูสับหรือแม้กระทั่งหมูชิ้นแล้วก็ซี่โครงอร่อยมาก
อืม
ตอนเนี้ยกำลังถามตัวเองอยู่ว่าสู้ต่อไหมเพราะอยากจะข้าวต้มแห้ง
โอ้โห
เพราะผมเชื่อว่าความนัวของกับ
ใจเย็นนะโย
เราร้านสุดท้ายแล้วไง
ไม่ผมกำลังคิดว่าคุณอ่ะควรกินตัวนี้
เหรอ
ผมว่าอันนี้ทางคุณ
เนื้อเหรอเป็นเนื้อเป็นเนื้อ
เนื้อแห้งเนื้อแห้งคุณแบ่งกับบอสก็ได้ผมอยากให้คุณลองแห้ง
เหรอ
ไม่ต้องแบ่งกับผมพี่ไม่เป็นไรครับ
เหรอ
เฮ้ยมันอย่ามาเกรงใจว่ะเรื่องนี้เราพี่น้องกันเราแบ่งกันได้ นายเป็นน้องนายเป็นน้องนายไม่ต้องแบ่งเราก็ได้เราแบ่งนายได้เราเสียสละนายได้ตลอด
พี่เต่าเหรอ
นะ
พี่เต่าเหรอ
เออ
นั่นคือเรื่องจริงด้วย เฮ้ย
ต่างคนเข้าใจ จะเรียนรู้ทุกอย่าง
ต้องรับหน้าด้วย
หน้าเต่าทำหน้าเต่า โทษครับพี่
โดนอีกเดี๋ยวโดนอีก
ไอเราจะชิมแบบธรรมดาก่อนไอ้บอสน่าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ลุย
โอเคพี่
โห
อืมมีความข้นคลั่ก
อีกชามได้ไหมข้าวต้ม
คุณไปกะปิก่อน
โอเคโอเค เต็มคำไปหน่อยเค็ม
อืม
แล้วก็เป็นเป็นรสแบบกิน
รสจีนรสจีนก็จะจีนจีน
เออ
โอ้โห
ปรุงเผื่อน้องด้วยปรุงเผื่อน้องกินด้วย
นี่แหละเราชามช้อนเดียว
อ่า
น้องไม่กินคำเดียว
นะไม่ทาง
ไม่มาอร่อยแต่ผมยังอยู่ยังรู้สึกว่า
อ๋อ
กะปิใส่ในน้ำซุปใส อร่อย มากสำหรับผมนะ
อืม
ถ้ากินแห้งกับกินน้ำ
อืม
ผมชอบน้ำ
อืมแนะนำให้มาลองกันนะครับจริงๆผมว่าคนย่านเนี้ยน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณมาย่านเนี้ยย่านเจริญนคร ย่านเจริญนครด้านถนนจันทร์นู่นนี่นั่นน่ะ รู้จำรู้ได้ว่าเป็นเย็นตาโฟ
ไม่ไม่ไม่จัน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 แต่
ไม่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 แต่ถ้าบอกมากินเย็นตาโฟเสร็จปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
หลังจากเสร็จปุ๊บแล้วข้ามมาหน่อยมาฝั่งเจริญนครเลยเหมือนข้ามข้ามสะพานข้ามฝั่งสะพานอ่ะ ไม่เจอก็มาเจอเนี่ยแถวย่านคลองสานมีหนึ่งร้านที่ผมรู้สึกว่าควรจะมาลองเพราะร้านประเภทเนี้ยผมว่ามีไม่ได้เยอะ ขนมจีนไหหลำอะผมว่าเคยเห็นก็ร้านนี้ร้านเดียวแหละ
อ่า
แต่ที่อื่นอาจจะมีนะอันนี้ไม่รู้พวกเราโง่
เคยเจอร้านที่สอง
อืม อืม
แต่ร้านแรกที่ผมเคยเจอไม่ได้มีกะปิให้ผมกินด้วย
อ่า
อ๋อ
ก็เลยเฉยๆมากอันเนี้ยที่ที่ที่ชอบและเซอร์ไพรส์มากคือการ
ชอบกะปิ
กะปิ กินกับน้ำซุปใส
เออแต่
อืม
อร่อยมากครับ
ผมว่ากะปิไม่เข้ากับอันนี้มากเลย
อืม
แต่ผมก็มาสายพี่โยนะชอบอันนี้มากกว่า
อ่าโอเคโอเคอ่ากูกูผิดเองแหละมันก็มันก็ไปเข้าข้างมัน
ไม่ ก็มึงยังไม่ได้กินไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงไม่มึงก็ไม่ได้ผิดแค่มึงก็ยังไม่ได้ลองน้ำซุปอยู่ตรงหน้ามึงมึงลองลองเลย
ไปงอนซะแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
น้องมันทำกูเยอะไง
คือร้านคุณพี่เขาอร่อยอร่อยทั้งสองแบบไงแต่แค่มึงยังไม่ได้
อ่า
เออ
ลอง
อ่าผมลองผมลอง
เออ
เจอพวกมึงถูก อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ทริปทริปคลองสานอ่ะจะได้ว่าทริปอะไรวะทริปถนนจันทร์เจริญนครเนี่ยอ่ะทริปเมืองเก่าแล้วเนี่ยอ่ะ
เออ
เรามาลองดูกันแล้วนะสองร้านร้านไหนร้านข้าวขาหมูเรายังพลาดอยู่หมูกระทะเราไม่ได้ไป
อ่าต้มข้าวต้มปลาอีกที่ว่าอ่า
ก็กดไลค์ ข้าวต้มปลา ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ทำให้ยอดมันเยอะหน่อยก็จะได้มีกำลังใจไปจะพิมพ์ด่าพิมพ์อะไรก็ได้
อ่าตกลงอนุญาตให้ด่าแล้วใช่ไหม
อ่า
โอเค
ด่าชมคอมเมนต์อะไรพวกนี้พิมพ์พิมพ์มาพิมพ์บ้างไม่ไม่คิดว่ากูอยู่คนเดียว
เอาเลย เออ นี่มาพูดคนเดียวมั้งพวกกูอ่ะ
เออ
ไม่คุยกับกูบ้างวะ
น้องกูก็แย่กับกูแล้ว
เออ
เจอกันครับบาย